สวัสดีครับเพื่อนๆ FC สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับมื้อนี้พามาเฮ็ดสร้อยตัวนี้ครับ สร้อยหินค้อยนะครับ เฮ็ดบ่ยากเลยพี่น้อง กะกำลังเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าในหมู่วัยรุ่นเขาชอบใส่ครับ สร้อยชนิดนี้สิเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดยาวเด้อพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดยาว เฮ็ดประมาณนี้ล่ะนี่ <laughs> เขาสิห้อยโชว์ครับเขาสิห้อยโชว์เท่ๆครับนี่ มันจะไม่ยาวนะครับสร้อยตัวนี้ กะเป็น ถักใส่หินค้อยหินค้อยนี่ก็บ่แม่นหินค้อยแท้หรอกพี่น้อง เขาเอิ้นหินค้อยเทียมล่ะถ้าเป็นแท้นี่หลายหลายหมื่นอยู่เห็นเขาเจ้าว่า แต่ว่ามันก็สวยครับสวยบ่ลอกด้วยครับนี่ครับ หาซื้อผมซื้ออยู่สำเพ็งครับนี่ ก็เอามาถักจังซี่ล่ะเขาก็กำลังฮิตแล้วครับนี่กำลังฮิต ใส่อยู่ประมาณนี้ครับก็ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดครับผมว่าเฮ็ดจังใดครับแบบง่ายๆครับผม อันดับแรกนี่ครับหินที่จะเอามาถักครับเขาเอิ้นหินค้อยล่ะที่พี่น้องแต่ว่าอันนี้มันก็สิเป็นค้อยเทียมเราเอากันแบบตรงๆเนาะค้อยเทียมมีขายทั่วไปครับเขาสิห้อยเป็นพวงๆดอกพี่น้อง ราคาบ่แพงครับราคาบ่แพงก็อาจจะเป็นค้อยเขาเอิ้นค้อยเทียมแต่ว่าเฮ็ดได้สวยงามเด้ครับเฮ็ดได้สวยนี่ บ่แม่นว่าแตกง่ายๆเด้นี่ที่รูปให้เบิ่งมันก็สิเฮ็ดเป็นคือรอย เป็นรอยลาวๆนะครับเพราะว่า เอกลักษณ์ของหินค้อยนี่มันก็สิเป็นคือลาวๆเป็นหินแต่ว่าถ้าเป็นค้อยแท้เขาก็ว่ามีราคาสูงมากนะครับนะเขาสิสั่งเป็นมิลเป็นหยังหรือสั่งเป็นอันขีดเป็นหยังพุ่นละเวลาเขาขายครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นค้อย เทียมที่เขาอัดขึ้นมามีหลายแบบนะครับแบบกลมๆแบบ เหลี่ยมๆแบบเป็นขรุขระก็มีครับผมก็เคยเอามาถักเป็นข้อไม้ข้อมือกะสวยงามคือกันครับสวยงามเพราะว่าถ้าเราเอาค้อยแท้มันก็ ราคานี่มันก็สิบ่ได้ครับนี่ครับอันดับแรกก็สิมาถักตัวนี้ก่อน ถัก หุ้มก่อนนะครับเนาะถักหุ้มหินก่อนนี่ครับผมใส่เสือกเทียน เสือกเทียนเบอร์2นะครับเชือกเทียนเบอร์2ถัก หุ้ม ไอ้ ค้อยตัวนี้ก่อนนะครับอันดับแรกก็ถักหุ้มค้อยเสียก่อนนี่ครับ ขึงให้ตึงอ่ะพี่น้องขึงให้ตึง ขึงให้ตึงเหมือนเดิมเหมือนเฮาเคยถักล่ะสำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็เพิ่งเข้ามาเบิ่งก็ เบิ่งไปนำกันครับทำความเข้าใจนี่ครับ ถักตึงแล้วเราก็ตัดเชือกเลย นี่ครับตึงแล้ว แล้วก็เอา อีหยังมาดันปองแป้งก็ได้หรืออีหยังก็ได้ครับมาดันให้มัน ทางออกตึงๆครับ นี่ครับก็ตัดเชือกมาแบบนี้ แล้วก็ ทบเป็นอย่างนี้ครับ ก็ห้อยเข้าไป นี่ครับ นี่มัดเข้าไป แบบนี้ครับ พร้อมสิถัก อันนี้ละไอ้ หุ้มครับ หุ้มค้อยตัวนี้ก่อนอันดับแรก นี่ครับ ดึงเข้ามาครับ การถักหุ้มค้อยก็ต้องเผื่อจักหน่อยเด้อครับ บ่แม่นว่าไปเอาแต่ขอบมัน มันหลุดง่ายนะ อันนี้มันบ่มีตัวเกาะตัวยึด เราก็ต้องถักหุ้ม สิหุ้มๆ นะจักหน่อยนี่ครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ถักหุ้มนี่ครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นั่น จนกว่าสิได้ขนาดล่ะครับพี่น้อง ถักหุ้มให้มันกว้างแหน่จักหน่อยอะล่ะ เว้าง่ายๆ ว่าซั่นเฮาไปถักแคบหลายอัน ค้อยมันหลุดครับ ค้อยมันบ่มีตัวยึดมันสิลื่นนะ เวลาเฮาใส่มันก็สิลื่น หลุดปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด หลุดทันทีล่ะ บ่คือกรอบพระปานใด นี่ครับ เผื่อจักหน่อยนี่ให้มันหุ้มเข้ามา นี่ครับ ให้มันหุ้มเข้ามาบริเวณนี้ครับ สิได้บ่หลุดเนาะพี่น้อง นั่นล่ะครับ มาที่นี่หลังจากเฮาถักได้ ขนาดแล้ว วัดเบิ่งแล้วได้ขนาด เฮาก็ตัดครับ มามัดครับ มาจัดการมัดทันตบัดนี่ มาจัดการมัดให้หุ้ม มัดเลยครับผม เห็นบ่ครับ มัดให้แน่นครับผม มัดทั้งสองด้านครับ ให้มันเข้ากัน มัดให้อยู่อะพี่น้อง นั่นครับ มัดให้อยู่ให้แน่นนั่น เห็นบ่ นี่ก็สิออกอยู่ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เขาก็สานใส่จักหน่อยให้มันปิดหน่อยเดียวก็ได้ เพราะว่าอันที่ได้มาถักหุ้มอยู่ครับ ตอนเฮาเฮ็ด แค่นี้แหละครับ ตอนวิธีขั้นตอนการถักหุ้ม หลังจากนั้นผมก็สิตัดเชือกมาเฮ็ดไอ้ โตสร้อยครับ กะเอาก็ได้พี่น้อง นี่ใส่เข็มบักขนาดใหญ่เลยมื้อนี้ <laughs> เข็มน้อยหลายบ่เห็นฮูเข็มครับ นี่ครับ เย็บเข้าข้างๆ กะว่าให้มัน ได้กึ่งกลางหรือว่าได้ความพอดีแล้วครับ แล้วก็เย็บเข้าไป เพื่อเสือกมันสิเข้าไปอยู่ในหั้นนี่ครับ ขนาดเสือกผมกะกะเอาเลยครับ สิเฮ็ดบ่ยาวครับ คือผมบอกนั่นล่ะ ไอ้สร้อยตัวนี้สิเฮ็ดแบบสั้นๆ เพราะเด็กวัยรุ่นมันเขาสิมักใส่ครับ มักใส่สั้นๆนะครับ ก็สิเอาไปห้อยพวกวัตถุมงคลจั่งซี้นะ เอาตัวนี้เข้าไปเสริม คือว่าเป็นหินค้อยนะครับ หินค้อยเขาก็เชื่อในเรื่องในความเป็นมงคลนะครับ นี่ครับ สีมันก็สิออกเป็นแนวนี้แหละครับ สีออกน้ำเงินน้ำเงินแน่นะครับ นี่ครับ แล้วเฮาห้อยทั้งสองฝั่งแล้ว เฮาก็สิมาถักแล้วพี่น้องบัดนี้ เฮ็ดให้ได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็มาถัก การถักก็คือให้ตึงแล้วผมก็สิเย็บเข้าไปอีก ตอนเตียวเสือก เสือกเฮาก็ตัดให้ยาวพอสมควร กะว่าให้มันพอดีแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็มาถัก มื้อนี้ก็สิถักเป็นลายเกลียวนะครับ เป็นลายเกลียวธรรมดา ลายเกลียวก็คือการทับข้างบนอย่างนี้ครับ ทับข้างบนแล้วก็ไปเรื่อยๆจั่งซี้เลยครับ ไปลายเดียวจั่งซี้ละ ทับข้างบนแล้วก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้ หยุ่งกันจักหน่อย นี่ครับ แบบนี้แหละครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ทับข้างบนแล้วก็ไป แล้วก็ไปจั่งซี้นะ ทับข้างบน นี่ ไปเรื่อยๆครับ มันสิเป็นตีเกลียวของมันเองเด้อพี่น้องเด้อ ถักลายนี่มันสิไปเอง นี่เห็นบ่ ถักแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ ถักแบบนี้ทั้งสองฝั่งให้เท่ากันนะครับ นี่คือขั้นตอนการถักไอ้ลายเกลียวนะครับเด้อ นี่ เอาก็ถักไปจั่งซี้ละ ง่ายๆครับ ถักไปเลย นี่เห็นบ่ ฟึบ นั่น ทับข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ดึงไป เฮ็ดแบบนี้แหละครับ นี่ เห็นบ่ มันก็สิตีเกลียวของมันไปเองโดยอัตโนมัตินี่ เห็นบ่ ตีเกลียวแล้วครับ ตีเกลียวแล้ว ขออภัยเสียงดังเด้อครับ ตรงนี้เพิ่นมาซ่อมงานอยู่ข้างห้องครับ มันก็เลยดังแหน่จักหน่อย เสียงสว่านเสียงหยัง นี่ครับ แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ หลังจากเฮ็ดได้สองฝั่งแล้ว นี่ครับ สองฝั่งแล้วจั่งซี้แม่นบ่ บาดนี้ผมก็สิมาเฮ็ดตรงห้อยพระ ห้อยวัตถุมงคลเด้บาดนี้ ผมก็สิมัดเป็นปมตัวนี้ไว้ก่อน เพื่อสิเฮ็ด มัดไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งมาเฮ็ดไอ้หม่องเปิดปิดทีหลังครับ เพราะว่าสิได้มาถักตัวห้อยพระก่อน นี่ครับ คล้องเข้าไป คล้องแบบนี้ บาดนี้ก็สิหาเชือก ตัดเชือกมาอีก อันนี้ก็หลายขั้นตอนอยู่ครับแต่ว่ามันก็บ่ยากดอกครับเฮ็ดนี่มันเป็นวิธีของผม เพราะว่าอัน เพื่อนก็เคยถามอยู่ว่าไปเรียนมาแต่ผมบ่ได้เรียนนะครับพี่น้อง เบิ่งมาแล้วก็มาเฮ็ดเอาดัดแปลงเอาครับก็เลยอาจจะบ่ค่อยคือคนอื่นปานใด นี่ครับกะมันก็ออกมาได้อยู่เด้ครับออกมาพอได้ขายได้อยู่ครับคนก็มัก <laughs> บ่ได้เรียนมาเด้ครับ เขาก็มาหาดัดแปลงเอานี่ครับ ก็สิมาถักตัวนี้เป็นลายแบนนั่นละ ถักเป็นลายแบนเพื่อสิพับให้มันเป็นห่วง ตรงที่สิห้อยพระได้มองนี่ นี่ครับก็ถักลายแบนลายแบนก็ถักขึ้นลงแล้วครับพี่น้องนั่น ก็ลงข้างล่างสิล่ะ ถักสิเฮ็ดเป็นโตเป็นห่วงอะครับ นะ ทับขึ้นทับลง บ่ นี่หลังจากได้ความยาวแล้วเราก็มา มัดเข้าอีกข้างหนึ่งครับ มัดอีกข้างหนึ่งนี่ครับเราก็เบิ่งพอดีพอดีว่าเฮ็ดเป็นห่วงลงมาพอดีแล้วครับ นี่ครับ หลังจากมัดแล้วนี่เราก็มาจับเขาจังซี่ครับ เราสิเอาเหล็กเอาหยังมากันไว้ก็ได้ครับนี่ผมก็สิเอาตัวนี้ละตะขอนี่ละมาห้อย ห้อยไว้จังซี่เพื่อผมสิ มัดนะมันจะได้มีหูนี่ครับ ก็มัดไปธรรมดานี่แหละครับ มัดเพื่อให้มันมีรู ไว้ทางห้อยวัตถุมงคลนะครับมองนี่ นี่ครับ นี่ เรียบร้อย มัดให้มันอยู่ให้มันสวยงามอะครับ นะครับผมนี่เห็นบ่ก็สิเป็นปอง ไว้ถ้าห้อยวัตถุมงคลห้อยจี้อิหยังสิก็ได้ครับห้อยจี้ห้อยพระ ห้อยวัตถุมงคลที่เฮาเคารพครับ นี่ หมองนี้ก็ตัดออกครับ กับไฟแช็กลนคือเก่าแล้วครับเชือกพวกนี้ต้องไฟแช็กลนอย่างเดียวครับ ต้องใช้ไฟลนครับนี่ครับ ออกมาลักษณะนี้ นี่ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่บาดนี้ผมสิถักหม่องนี้ได้บาดถักเป็นชั้นที่สองครับเพื่อความสวยงามแล้วก็แข็งแรงขึ้นมา ถักเป็นชั้นที่สอง ถักชั้นที่สองก็ถัก มาหน่อยนึงครับพี่น้อง บ่ต้องยาวครับก็ได้ หรือใครอยากได้ยาวๆก็บ่ว่ากัน นี่ครับ ดึงให้ตึงก็ที่ถักทับได้บาด ถัก เป็นสั้นที่สองละให้มันเบิ่งสวยงาม นี่ครับเข็มกับเย็บคือกัน นี่ครับแง่หูเข็ม นี่ครับ ทับเข้าไปครับให้มัน อย่าปีนเกลียวนะครับให้มันเข้าไปในร่อง พอดีพอดีครับ นี่ครับ นี่มันก็จะเป็นเกลียวสวยงามครับ แล้วก็ถักมายาวพอสมควรแล้วครับเอาให้มันสวยงามนำ เบิ่งให้มันสวยครับ นั่น ข้างนั่นก็ถักคือกันล่ะครับพี่น้องนั่นถักแบบนี้ละ ถักทับเกลียวอีก อันหนึ่งมันจะได้ดูสวยงาม ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนั่น นั่นครับถักสองด้านแล้วก็ ตัดไฟแช็กลน บาดก็สิได้มาเฮ็ดห่วงได้บาด ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมาเฮ็ดห่วง นี่ครับ นี่ครับล้นเลยครับ เห็นบ่ล้นไฟละงามเลยนะเป็นเกลียวสวยงามครับ เป็นเกลียวสวยงาม นี่ครับ นี่ครับเห็นบ่งามนะเริ่มงามแล้ว นั่น นี่ครับผม บาดกสิมาเฮ็ดตัวนั้นได้บาดนี่เฮ็ดห่วง มาทำห่วงนี่ครับห่วงผมก็สิถักลายแบนนี่ละข้างหนึ่งถักลายแบนเฮ็ดเป็นห่วงนี่ครับพี่น้อง ถักขึ้นลงขึ้นลง ถักขึ้นลงทับ บนทับล่างให้เป็นห่วง ถักให้เป็นห่วงเสร็จแล้วก็มา มัด ข้างนั้นก็ ใส่จานนะครับใส่จานอันหม่องเปิดปิดนะแม่พี่น้อง นะ เอาก็ถัก พอสมควรครับกะว่า เอา ลูกปัดหรือว่าห่วงไอ้ พวกไอ้ จาน กะลาน่ะมันเปิดปิดได้แล้วครับเฮาก็กะเอานั่น นี่เรียบร้อยครับ ได้หรือยังยังน้อยอยู่ถักไปอีกจักหน่อย นี่ครับก็มัดลงเลยบาดนี้ครับ นี่มัดให้มันเป็นห่วงอะครับ มัดให้เป็นห่วงอย่างนี้ครับ แล้วก็มัดให้แน่นให้อยู่ครับพี่น้อง นั่น แค่นั้นแหละครับแน่นหนาปึ๊ก ทางนี้ก็เฮ็ดเป็น ผมเอาจานกะลาพร้าวมาใส่นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนั่นละ นี่แหละครับก็มัดแล้วก็ลนไฟ ให้มันอยู่ครับนี่ ให้มันอยู่ให้มันอยู่แน่นๆ เป็นอันว่าเสร็จ สำหรับสร้อยเรานะครับ นี่ก็ลนไฟจักหน่อย งานนี้มีแต่ลนไฟกับเผากับเผา นี่ครับ จังอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ มือด้านเบิดเหรอพี่น้อง เฮ็ดพวกนี้หลาย บ่มีห่อน เสร็จเรียบร้อยครับ นั่นก็งามอยู่เด้พี่น้อง เท่ดี เท่ดี ไปขายวัยรุ่นมักครับ วัยรุ่นมักใส่ คือสิใส่ฮัดๆ คอดอก เพิ่นบ่ค่อยใส่ <laughs> บ่ค่อยใส่อันยาวเด้ครับพี่น้อง สร้อยแบบนี้อย่าไปเฮ็ดยาว คันเฮ็ดขาย เฮ็ดบักจ้ำคอลิบโลด เด็กวัยรุ่นมักใส่ นี่ครับ เด็กวัยรุ่นชอบมากเลย ใส่ เขาบอกมันเท่ดีครับ แล้วเขาบ่มักยาวเด้ บ่แม่นไปเฮ็ดยาวๆ แล้วสิขายได้เด้ บ่แม่น เฮ็ดสั้นๆ เด้อพี่น้อง ทำสั้นๆ ทำติดคอนะครับ เขาสิมักหินค้อยมาห้อยคอแบบนี้ครับ แล้วเขาก็สิมาห้อยพระห้อยจี้ หรือวัตถุมงคลที่เขาเคารพนับถือนะครับ เขาสิค่อนข้างสิติดคอพี่น้อง บ่ยาวครับ เอาละ มื้อนี้กะมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม อยู่ดีมีแฮงครับ
Show you off in Lambos out on Collins. I be